คลื่นทะเลสามารถขยายตัวได้ใหญ่กว่าที่เราเคยคิดไว้มาก และแถมยังมีอันตรายยิ่งกว่าที่เรารู้ซะอีก ในอดีต ผู้คนเชื่อกันว่าคลื่นเคลื่อนที่ได้แค่ในลักษณะสองมิติ คือขึ้นและลง เหมือนเวลาที่เราวาดมันลงบนกระดาษ แต่ทว่าจากการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้ แสดงให้เห็นว่าคลื่นเป็นโครงสร้างสามมิติที่สามารถเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆได้ จากการค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่ามหาสมุทรมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราจินตนาการไว้ แล้วเรือ ฟาร์มกังหันลม แท่นขุดเจาะน้ำมัน และสิ่งก่อสร้างอื่นๆใกล้ชายฝั่งในปัจจุบันอาจยังไม่พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ สิ่งแรกคือ คลื่นแตก แม้มันจะมองเห็นได้ชัดเจน แต่ความจริงก็คือเรายังไม่รู้อย่างถ่องแท้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และเพราะเหตุใด และยังไม่รู้ขั้นตอนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องของมัน สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับมันคือเมื่อเกิดคลื่นแตก รูปร่างของคลื่นจะเปลี่ยนไปและชันขึ้น และเพื่อให้เข้าใจกระบวนการนี้ได้ดียิ่งขึ้น นักวิจัยจึงตั้งสมมติฐานว่าคลื่นมีสองมิติ ซึ่งสมมติฐานนี้มีความจำเป็น เพราะมันทำให้การศึกษาคลื่นง่ายขึ้น ไม่ว่าจะในทางทฤษฎีหรือผ่านการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์และการทดลอง แต่ประเด็นก็คือ การบอกว่าคลื่นมีสองมิตินั้นไม่ได้จะบอกว่าคลื่นในมหาสมุทรนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร เมื่อคนส่วนใหญ่นึกถึงคลื่น พวกเขาจะนึกถึงคลื่นทั่วไปที่ไม่เป็นอันตรายอย่างที่เห็นตามชายหาด แต่คลื่นที่เรากำลังพูดถึงนี้ มันเกิดขึ้นในน้ำเปิด และเกิดขึ้นเมื่อมีคลื่นเคลื่อนที่มาบรรจบกันจากทุกทิศทาง โดยการบรรจบกันอย่างรุนแรงนี้ เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขบางประการในมหาสมุทร เช่นในจุดที่ทะเลทั้งสองแห่งมาบรรจบกัน หรือเมื่อมีลมเปลี่ยนทิศทางอย่างกระทันหัน เช่นในช่วงที่เกิดพายุเฮอริเคน เมื่อมีคลื่นจากสองทิศทางมาบรรจบกัน มันก็จะสร้างคลื่นสามมิตินี้ขึ้นมา เพื่อทดสอบว่าคลื่นที่มีลักษณะเฉพาะเหล่านี้มีพฤติกรรมอย่างไร และอาจทำให้มหาสมุทรเป็นอันตรายสำหรับเราได้อย่างไร นักวิจัยสองคนจึงสร้างถังพิเศษที่มีลักษณะเหมือนสระว่ายน้ำขนาดยักษ์ขึ้นมา มันกว้าง ยี่สิบห้า เมตรและลึก สอง เมตร โดยรอบๆถังนี้ พวกเขาติดตั้งใบพัดกล หนึ่งร้อยหกสิบแปด อัน ใบพัดเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนมือขนาดยักษ์ที่กวนน้ำไปมาเพื่อสร้างคลื่น เหมือนกับการที่คุณลากมือผ่านน้ำในอ่างอาบน้ำ ลองหยุดวิดีโอไว้ แล้วไปลองทำแบบนี้ดูสิ ไม่ต้องหรอก ผมล้อเล่นนะ อย่างไรก็ตาม ใบพัดสามารถสร้างคลื่นที่มีขนาดและรูปร่างได้หลากหลาย นอกจากนี้มันยังช่วยดูดซับคลื่นที่สร้างขึ้นมา ไม่ให้กระแทกไปทั่วสระที่จะทำให้การทดสอบยุ่งยากขึ้น ใต้ตู้นั้น พวกเขาได้ติดตั้งพัดลมขนาดใหญ่ ยี่สิบแปด ตัว เพื่อคอยดันน้ำให้ไหลผ่านตู้ปลาเพื่อจำลองกระแสน้ำในมหาสมุทร โดยเลียนแบบการเคลื่อนที่ของน้ำทะเล ทั้งหมดนี้ช่วยหมุนเวียนน้ำในตู้ปลาได้ประมาณ สองล้านสี่แสนลิตร และทั้งหมดนี้ทำขึ้นมาเพื่อสร้างมหาสมุทรขนาดจิ๋วที่ควบคุมด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ เอาล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว และก็ถึงเวลาทดสอบกันได้ การทดลองนี้แสดงให้เราเห็นว่า คลื่นสามมิติสามารถสูงชันขึ้นได้เป็นสองเท่าของคลื่นสองมิติก่อนที่จะแตกออก เราขออธิบายเข้าใจง่ายดังนี้ คลื่นปกติที่คุณเห็นบนชายหาดจะแตกออกเมื่อถึงมุมที่ชันมาก คลื่นเหล่านี้มีขีดจำกัดหรือความชันสูงสุด แล้วแต่คุณจะเรียก แต่เมื่อคลื่นเกินขีดจำกัดนั้นเมื่อไหร่ มันก็จะแตกออก ดังนั้น จากการศึกษานี้ทำให้เรารู้ว่า คลื่นในทะเลเปิดสามารถชันได้มากถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขีดจำกัดนี้ก่อนที่จะแตกออก นั่นหมายความว่าคลื่นสามารถสูงได้เกือบสองเท่าของคลื่นปกติก่อนที่จะแตกออกนั่นเอง แต่นักวิจัยได้พบสิ่งอื่นที่น่าสนใจ โดยปกติแล้วเมื่อคลื่นแตก มันจะสร้างฝาครอบสีขาว ซึ่งก็คือฟองที่คุณเห็นอยู่ด้านบนนั่นเอง และเมื่อมันแตกออก ทุกอย่างก็หายไปและไม่มีทางสร้างกลับขึ้นมาอีก เพราะมันสูญเสียพลังงานไปแล้ว แต่เมื่อคลื่นหลายทิศทางเหล่านี้แตก มันก็จะไม่มีฝาครอบสีขาว แต่พวกมันกลับโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะพลังงานของคลื่นไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในทิศทางเดียว มันจึงทำให้คลื่นยังคงเติบโตขึ้นต่อไป แม้จะถึงขีดจำกัดตามความชันที่ควรจะแตกแล้วก็ตาม มันเหมือนกับว่าคลื่นสามมิติเหล่านี้สามารถกระจายพลังงานใหม่ และก่อตัวขึ้นต่อไปกลางมหาสมุทร นั่นจึงหมายความว่าเมื่อมันรวมตัวกันแล้ว คลื่นเหล่านี้สามารถเติบโตขึ้นได้ชันกว่าและใหญ่กว่าที่เราเคยคิดไว้ถึงสี่เท่า เอาล่ะ เรากำลังพูดถึงคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ที่อาจปรากฏขึ้นกลางมหาสมุทรอย่างกระทันหัน ฟังดูน่ากลัวทีเดียว และเพื่อความปลอดภัยของเราเอง เราจึงควรทำความเข้าใจว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง บางทีอาคารและบ้านเรือนริมชายหาดอาจไม่ได้มีความเสี่ยงสูงนัก แต่คลื่นยักษ์เหล่านี้อาจเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่กว่าต่อสิ่งต่างๆที่อยู่กลางทะเล เช่นแท่นขุดเจาะน้ำมัน ฟาร์มกังหันลม และเรือ ซึ่งการค้นพบนี้ก่อให้เกิดคำถามสำคัญว่า สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ที่เราออกแบบไว้ในปัจจุบันนั้น มีความปลอดภัยและสามารถรองรับคลื่นในรูปแบบที่รุนแรงเช่นนี้ได้จริงหรือไม่ ประเด็นก็คือ ลูกเรือพยายามเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายศตวรรษแล้ว ในศตวรรษที่ สิบเก้า นักสำรวจชาวฝรั่งเศสชื่อยูนดิมงดูวิล เอาล่ะ ขอเล่าสั้นๆแล้วกันนะ เขารายงานว่าเห็นคลื่นยักษ์สูงกว่า สามสิบ เมตรระหว่างการเดินทางของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีมากด้วยประสบการณ์และเป็นที่เคารพนับถือ และแถมยังมีคนอีกสามคนยืนยันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงก็ตาม แต่เรื่องราวของเขาก็ถูกหักล้าง เช่นเดียวกับเรื่องนี้ เรื่องราวอื่นๆทั้งหมดเกี่ยวกับคลื่นยักษ์และคลื่นยักษ์กลางมหาสมุทรถูกมองว่าเป็นเพียงตำนาน หรือนิทานที่ลูกเรือเล่าขานเพื่อให้การผจญภัยของพวกเขาฟังดูน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น เอ้า แต่มันก็สนุกดีไม่ใช่หรอ?
นักวิทยาศาสตร์เริ่มให้ความสำคัญกับรายงานเหล่านี้อย่างจริงจังในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อในที่สุดก็สามารถวัดคลื่นยักษ์ได้เป็นครั้งแรก เหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวนี้เกิดขึ้นที่แท่นขุดเจาะก๊าซในทะเลเหนือ ห่างจากชายฝั่งนอร์เวย์ไปประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ โครงสร้างของมันถูกสร้างขึ้นให้ทนทานต่อคลื่นสูง สิบเก้า เมตร และอีกอย่าง พวกเขาก็คิดว่าคลื่นยักษ์ขนาดนั้นจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบ หนึ่งหมื่น ปี แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่ามันเกิดขึ้นในวันปีใหม่ วันที่มีคลื่นยักษ์สูงถึง ยี่สิบหก เมตร ซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้ถึง หก เมตรครึ่ง ได้ซัดเข้าหาแท่นขุดเจาะ และมีอีกหนึ่งกรณีล่าสุดในปี สองพันสิบแปด มีชาย แปด คนอยู่บนเรือประมงขนาด สิบแปด เมตร ที่ห่างไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะบิ๊กไอซ์แลนด์ของฮาวายไกลกว่า สี่ร้อย ไมล์ แต่แล้วทันใดนั้น พวกเขาก็ถูกคลื่นยักษ์ถล่มเข้าใส่สองลูก โดยถูกคลื่นลูกหนึ่งซัดเข้าหาท้ายเรือ และอีกลูกหนึ่งซัดเข้าด้านข้างเรือ เหตุการณ์นี้หนักเกินกว่าจะรับไหว มวลน้ำปริมาณมากซัดเข้าท่วมเรือ และดึงเรือจมลงสู่เบื้องล่าง ลูกเรือต้องพากันสละเรือและขึ้นเรือชูชีพทันที แต่โชคดีที่ทุกคนได้รับการช่วยเหลือ โดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บใดๆ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่แสดงให้เห็นว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันและเรือของเราในปัจจุบันอาจยังไม่พร้อมรับมือกับคลื่นยักษ์ที่จะโหมกระหน่ำใส่แบบนี้ และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำเอาไว้ว่า หนึ่งในวิธีหาทางออกก็คือ ผู้ออกแบบเรือควรสร้างเรือให้แข็งแรงพอที่จะทนต่อความสูงของคลื่นได้สองเท่า แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาอาจต้องการการพิสูจน์ เนื่องจากต้นทุนที่สูงขึ้น และนี่คือข้อเท็จจริงที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนั่นคือ มีการเชื่อกันว่าในระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบแปด มีการบันทึกการเกิดคลื่นในลักษณะนี้จากทั่วโลกถึง สองร้อย ครั้ง และมีแนวโน้มว่าสถิติจริงน่าจะสูงกว่านั้นมาก สาเหตุการเกิดคลื่นยักษ์บางส่วนยังคงเป็นปริศนาอยู่ และเรารู้ว่ามันไม่ได้เกิดจากการเคลื่อนตัวของพื้นทะเล แต่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศเลวร้ายมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ในอ่าวแทมปา คลื่นยักษ์ส่วนใหญ่มาจากทางตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีพายุหรือลมแรง แต่เราก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่านี่เป็นสาเหตุหลักของในทุกพื้นที่ทั่วโลก เพราะผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอาจมีปัจจัยอื่นๆอีกหลายปัจจัยที่ส่งผล และสิ่งที่น่ากังวลจริงๆก็คือ คลื่นยักษ์สามารถซัดเข้าฝั่งได้โดยไม่มีสัญญาณเตือน มันอาจเกิดในทะเลเปิดที่สงบนิ่งได้อย่างสิ้นเชิง และพลิกสถานการณ์ทั้งหมดให้กลับกลายเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และแบบนี้เราจะสามารถคาดการณ์ปรากฏการณ์นี้ได้หรือไม่ และดูเหมือนว่าเราจะทำได้ โดยจากการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้ นักวิจัยได้สร้างระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้การวัดจากทุ่นเพื่อคาดการณ์คลื่นขนาดใหญ่ผิดปกติได้ ห้า นาทีก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ระบบนี้สามารถตรวจจับคลื่นยักษ์ได้ประมาณ สามในสี่ ลูก และแม้ว่าระบบจะมีสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดอยู่บ้าง แต่นักวิจัยกล่าวว่าในด้านความปลอดภัยแล้ว การรู้ว่าอาจมีคลื่นยักษ์เกิดขึ้นนั้นย่อมดีกว่าการไม่รู้อะไรเสียเลย และผมคิดว่าเราทุกคนคงเห็นพ้องต้องกันในเรื่องนี้